คุณผู้ชมคะดูเรื่องการเดินทางเข้ามาประเทศไทยของสาวอินโดคนหนึ่งค่ะที่เขาเหมือนกับทำคอนเทนต์โซเชียลบอกว่าเข้าไทยมาได้แค่ตัวเองแต่สามีที่มาด้วยกันเนี่ยถูกห้ามเหมือนกับว่ามีเงินไม่พอมีเงินเข้ามาไม่พอเนี่ยนะคะขอดูว่าพกเงินมาเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าดูเหมือนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องกุขึ้นมาเป็นโอละพ่อเพราะว่าตม.
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะเปิดคลิปวงจรปิดเป็นการโต้เลยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่จริงนี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปที่ตม.เอามาเปิดเผยนะคะผู้โดยสารผ่านตม.มาคนเดียว แล้วก็ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศไทยมาได้ก็เลยเป็นการยืนยันว่าที่เธอบอกสามีมาด้วยเนี่ยมันไม่จริงนะคะคือย้อนไปผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวอินโดเอาคลิปนะคะเผยแพร่ลง TikTok ค่ะของเธอแล้วก็เล่าบอกว่ามกราคมที่ผ่านมาเธอกับสามีเดินทางมาฮันนีมูนที่ไทยตัวเธอผ่านตม.มาได้แต่สามีไม่ผ่านเพราะไม่มีเงินติดตัวแล้วก็ยังบอกด้วยว่าพยายามกด ATM เพื่อแสดงเงินแก่เจ้าหน้าที่แต่ยังถูกส่งกลับเธอก็เลยต้องยกเลิกทริปแล้วก็เดินทางกลับด้วยเปลี่ยนจากไทยไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นแทนโอ้โห เล่าไปแบบนี้นะคะคลิปนั้นเนี่ยเป็นไวรัลค่ะในอินโดนีเซียยอดวิวทะลุไป 20,000 กว่าวิวคอมเมนต์อีกเป็นพันคอมเมนต์นะคะส่งผลเสียกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยแล้วก็ตม.แต่ตม.ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะคะไปตรวจสอบค่ะแล้วเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้เห็นกันเมื่อสักครู่ชัดเจนเลยนะคะ ผู้โพสต์นะคะก็คือนางสาวฟาริดาเข้าไทยมาผ่านสนามบินดอนเมืองค่ะเที่ยวบิน FD 395 มาจากจาการ์ตาอินโดนีเซียเดินทางมา 4 มกราคม 67 นี่ค่ะมาคนเดียวโล่งๆเลย
อืม
สะพายเป้มาแบบนี้ไม่ได้มีใครเดินอยู่ด้วยไม่มีสามีของเธอมาอย่างที่กล่าวอ้างแล้วเธอก็ผ่านตม.เข้าไทยมาได้ด้วยดีค่ะจากนั้นกลับออกไปนะคะกลับจากไทยไปเมื่อ 16 มกราคมออกจากไทยเนี่ยใช้สนามบินสุวรรณภูมินะคะคืออยู่ไทยรวมแล้ว 13 วัน ไม่ได้ว่าที่เธอพูดในคลิปเนี่ยบอกว่าสามีเข้าไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนจากไทยไปญี่ปุ่นแทนไม่จริงเลยเพราะเธออยู่ตั้ง 13 วันเนี่ยนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยพบว่าเธอเนี่ยเข้าออกไทยบ่อยครั้งด้วยอาชีพค่ะขายของออนไลน์ก็อาจจะเดินทางง่ายนะมาไทยก็ไม่รู้มาด้วยเรื่องธุรกิจด้วยไหมแล้วก็อาจจะมาท่องเที่ยวด้วยค่ะดังนั้นค่ะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเธอตั้งใจกุเรื่องขึ้นเพื่อสร้างคอนเทนต์เท่านั้นด้วยอาชีพอะเนาะเธอต้องอยู่ในโลกออนไลน์ต้องทำคอนเทนต์ต้องสร้างกระแส
อืม
แล้วก็ทางตม.นะคะมีการประชุมร่วมกันกับผู้แทนสถานทูตอินโดนีเซียในไทยค่ะเพื่อมาฟังคำชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันกระทบโดยตรงกับนโยบายเปิดฟรีวีซ่าและการท่องเที่ยวที่เราพยายามจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่พอเปิดหลักฐานให้ดูแบบนี้แล้วนะคะก็ชี้แจงชัดเจนค่ะว่า เป็นเรื่องของความ เรียกว่ากุขึ้นมามันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแบบนั้นเลยแล้วที่เธออ้างว่าเงินไม่มีติดตัวเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งที่ตม.จะใช้ในการพิจารณาอนุญาตให้คนเดินทางเข้าประเทศเท่านั้นเพราะว่าปัจจุบันนี้คนก็ใช้การจ่ายเงินแบบ e-payment กันทั้งนั้นแล้วนะคะการกล่าวอ้างแบบที่เธอว่าไม่จริงนะคะคนต่างชาติที่ถูกเข้าเมืองมาเหมือนกับว่าถูกปฏิเสธการเข้าเมืองเนี่ยเหตุผลคือส่วนใหญ่ไม่สามารถแสดงแผนการท่องเที่ยวไม่ได้จองโรงแรมที่พักจริงหรือว่าบางคนเนี่ยจองแบบหลอกๆจองปลอมๆมาเพื่อตบตาตม.อันเนี้ยก็จะถูกปฏิเสธไม่ได้เข้าประเทศไทยซึ่งทางการอินโดนีเซียพอได้รับการยืนยันจากเราแล้วเขาก็เข้าใจนะคะแล้วก็พร้อมจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับชาวอินโดนีเซียหลังจากนี้ไป ซึ่งชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะแล้วสร้างเรียกว่าดึงดูดให้คนมาดูแต่ว่ามันเป็นข้อความเท็จเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลเท็จมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงทำลายภาพลักษณ์ของไทยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะเฝ้าระวังเป็นพิเศษแล้วถ้าตรวจสอบพบว่าคุณมีเจตนานี้จริงจะถูกขึ้นแบล็คลิสต์ด้วยเตือนเลยนะคะไปฟังเพิ่มเติมกันค่ะ
การตรวจสอบเนี่ยเราได้ชี้แจงให้ท่านทราบแล้วว่ามันลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวของผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินโดแล้วนะครับ ก็คงต้องฝากไปทางสถานทูตอินโดในการดำเนินการต่อไปครับที่ทางประเทศเขาครับ
เราจะมีการแบล็คลิสต์พวกลักษณะบล็อกเกอร์ที่โจมตีภาพลักษณ์ประเทศเรา
ลักษณะนี้ครับขึ้นแบ็คลิสต์ยังไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่การกระทำความผิดแต่ว่าอาจจะเป็นการลง watchlist ในการเรียกสัมภาษณ์ นะครับสำหรับคนที่เพื่อปรับทัศนคตินะครับว่าลักษณะการโพสต์ลักษณะนี้มันเป็นผลเสียต่อประเทศเรา